ค่ะ วันนี้เรามาส่ง ส่งเพื่อนเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อนร่วมร่วมโลกเราเนาะเห็นแกเดิน
เคยสมัครงานด้วยบ้านเดียว
สงสารแก แกบอกว่าจะต้องเดินมาจากศรีสะเกษค่ะ เดินมาสามอาทิตย์แล้วอ่ะ โอ้ยน่าสงสารเนาะคนเรา มาสองคนผัวเมียนะคะ ก็ขอให้พี่แก โชคดีวันนี้มาส่งแกที่บขสบุรีรัมย์นะคะ
ผมอาจจะไปถึงนู่นประมาณวันที่สี่ที่ห้าครับ ผมนัดนัดคนไว้แล้วที่นู่น
กรุงเทพ
ครับ
อืม
พี่ไม่ต้องมาเสียเงินซื้อตั๋วถึงนี้แล้วหรอกพี่ให้ผมก็สองสามร้อยพอแล้ว ผมก็เดิน
อ๋อ จะเดินจะเดินไปอีกเหรอคะพี่
รับไปเรื่อยๆเอาไว้ซื้อ
<laughs>
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินระหว่างทางแค่นั้น
ทำไมจะต้องเดินทำไมไม่
มันจะได้ค่าเวลาไปด้วยจะได้เงินค่ารถด้วยพี่
ผมก็
โอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าซื้อซื้อตั๋วไปเลยผมให้ตังค์เลย
้เอาไปเลย สงสารน่ะ ช่วยกัน เราก็เคยลำบาก <laughs> หนูก็ลำบาก หนูไม่ใช่คนมีหรอก แต่หนูก็สงสารน่ะ
ผมก็คุยกับแฟนแล้วครับ
ครับผมมีอยู่เก้าร้อยผมให้ ผมให้เลยครับ
ให้พี่โชคดีเด้อ
ครับโชคดีนะครับ
ครับพี่ขอให้เจริญเจริญนะครับพี่
โชคดีทุกคนเลย
ไม่เป็นไรผมก็
จ้ะ
เจริญเจริญนะครับพี่
เคยลำบากมา
ขอให้ร่ำรวย
ผมก็เคยลำบากมาผมก็เลยอยากช่วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ขอให้เจริญเจริญมากๆเลยพี่โอ้
ผมก็ ไอ้ที่เหลือก็เอาไว้ซื้อข้าวกินไอ้ถ้าว่ามีเพื่อนอยู่ที่นู่นก็ซื้อตั๋วไป
ให้ต้องเก้าร้อย ครับ
โอเคนะครับ
นัดเขาได้อีกทีเหรอวะ
ผม
คอยได้งานนะ
ขอให้ได้งานเนี่ย แค่แค่นี้นะครับผม
<laughs> จ้ะ
บ้านพี่อยู่ที่ไหนเผื่อผมมีวันไหนโชคดีผมมีผมจะแวะผ่านไปเปิดเจ
ครับผม โอ้
<laughs> อยู่ตรงที่แถวนั้นแหละ
อพี่
หยุด
ที่ผมผมนั่งเล่นอยู่แถวนั้นนะ
ที่
ฮะ
เลยขึ้นไปอีกหน่อยใช่ไหม
โอ้ยเลยขึ้นไปอีก
เขาเรียกบ้านอะไรอ่ะพี่
บ้านหนองปรือน้อยค่ะ
บ้านหนองปลือน้อย
เออเออผม
คือบ้านผมจะอยู่ตรงโค้งพอดีเลย ตรงโค้ง
บ้านหันบ่
ฮะ
บ้านที่หันติ
ครับ
ชื่อบ้านหยังก่อนนะ
บ้าน บ้านหนองปลือน้อยที่เขาขายฝรั่งกัน
บ้านหนองปือน้อย
โอ้ฉันก็เดินทานมากก็อ่านอยู่อ่านแล้วเพิ่นไป
ครับ
ตรงป้ายนั่นแหละ
ใช่ใช่ แถวนั้นแหละครับ
<laughs> โชคดีเลยนะคะ โชคดีนะคะ คอยได้งาน
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า จ้า <laughs> เห็นเดินอ่ะ หนูสงสาร โชคดีนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ
นะครับ